สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีมาสู่คนมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดี มื้อสันวันดีพี่น้อง เป็นมื้อวันเกิดของน้องไมเจีย แล้วก็เป็นมื้อของพี่ชายที่มาจากฝั่งไทยเนาะ มาจากจังหวัดใดอ้าย
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเลยบ่
ครับ
โอ้โห มาจากกรุงเทพเดินทางไกลขนาดเลย
ไกลมาก
เพิ่นมาเที่ยวมาเล่น อันนี้เป็นเทื่อแรก ยังสิมีอีกเทื่อสองแม่นบ่ เทื่อนี้มาเบิ่งลาดลาว มาเบิ่งเส้นทาง
ใช่ ดูเส้นทาง
มาดูเส้นทางก่อน มาดูลาดลาวว่ามันไปสะดวกมาสะดวกบ่ หรือว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ประทับใจหรือบ่ประทับใจเนาะ มื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ให้การต้อนรับของอ้ายนี่ เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาไกลก็เกรงใจเพิ่นอยู่
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อันนี้ก็คืออ่างน้ำเตียน แพอ่างน้ำเตียน ก็คือว่าเพิ่นพาอ้ายเพิ่นมานี่ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
วิวสวยมาก
วิวสวยมากเลย ไป ไปเลย ไป มันอายะหิวข้าว นี่น้องๆ นี่บ่เคยมาจักเทื่อเด้
อือฮะ
ไม่เคยมาสักครั้งเลย นี่เป็นครั้งที่สอง แต่ว่าเราเคยมาครั้ง พามาครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สอง เพราะว่าเขาจะอยู่บนดอย ไม่ค่อยมาเลย พวกไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมาเที่ยวแบบนี้ เอาฝั่งนั้นบ่ มันแดด ตะเวนตกทางฝั่งนั้นบ่ โอ้โห เรียบร้อยเลย ท่านเอาที่เนาะ
นี่ไงมันร่มมาเนี่ยตรงนี้
เอานี่เนาะ เอานี่ก็ได้ เอาอย่างบ่
กินได้เบิด
กินได้เบิดเนาะ ประเภททอด ประเภทต้มแกง ต้มส้มปลาน้ำของ ต้มส้มปลาน้ำเตียน ต้มจืดเต้าหู้ เอาน้ำยังบ่
แฟนซี
เอาเป๊ปซี่ป่ะ เอาเป๊ปซี่เนาะเป๊ปซี่หนึ่งแล้วก็น้ำแข็ง หนึ่ง
เออเริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็น
บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วเมื่อกี้ยังร้อนๆ
นี่น้ำเนี่ย
<laughs> คืนนี้
น้ำไหล
น่าจะหนาวนะ
หนาวอากาศตอนกลาง
ตอนกลางคืน
ตอนเย็นเมื่อวานนี้น้องไมเจี๊ยบไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพิ่นมีฝ่ายผูกแขนเนี่ย
บอก
เพิ่นไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหากลับมา
<laughs>
เออ เห็นแล้วเสียให้ เออ โอ้ คือแล้วคน
โอเคมาแล้ว เออปิดไว้ ฮ้อน คือว่า เออเอา โอเค
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสก็จะพาน้องไมเจี๊ยบไปเที่ยวเมืองไทยอยู่
ไปดิเดี๋ยวจะพาขับรถตระเวนเที่ยวทะเลเลย
เพราะว่า แต่ว่ามัน
เออ
เพราะว่า
เต็มที่
ตั้งใจมานี่อยากไปบ่อนใดที่สุดที่อยากมาเล่นหรือว่าอยากมาเห็นครอบครัวเมยกิ้งอยากมาเห็นหมู่บ้านบ่หรือว่าแบบใด บอกเบาเพื่อนเดี๋ยวเบาเพื่อนสิถ้ามันเป็นไปได้บ่เพื่อน มาแล้วอาหารเฮาที่เฮาสั่งไว้พี่น้องนี่เด้ ได้อย่างเนาะอันนี้แกงจืดแกงจืดเต้าหู้อันนี้
แกงจืดเต้าหู้
เชื่อว่าน้องเมยกิ้งบ่เคยกินน้องไมเจี๊ยก็บ่เคยกิน
เต้าหู้
นี่เต้านี่เมยกิ้งนี่
<laughs> คืออัน ค่อยเบิ่ง
เต้าหู้มันมีหลายแบบที่ไอ้บอกว่าเต้าอันนี้คือเต้าหู้
เออค่อย
เต้าหู้ไข่เนาะไอ้เนาะ
เออ
เต้าหู้ไข่
อันนี้เต้าหู้ไข่นี่เต้าหู้ที่ว่าอันเมยกิ้งที่ซื้อน้ำไม้แล้วเลยอันทิ่มน้ำทางอะนะอันนั้นเต้าหู้อันนั้นต่างหากอีก
เออ
แล้วก็ น้ำเต้าหู้ที่เรากินกับปลาตั้งโกก็อีกอันนึงอีกเนาะ
อืม
มีหลายแบบได้เหมือนเก่งเต้าหู้น่ะ
ค่อยเบิ่งอันพวกอันเด็กจีนนะเป็นอันที่อยู่ผสมนาเราไปซื้อเต้าหู้อยู่ไทยนะ ค่อยเบิ่งอันนั้นแล้วค่อยมา
<laughs>
อันจืดหอดอันเสียงว่าเราอันเต้าหู้เต้าหู้นะ
อ๋อ บ่มีซ้อนกลางเนาะเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นยังบ่ได้เอามาให้เดี๋ยวขอเอา
บวงตัก บวงตัก
นี่เอาเด้มันเหลือบ่แม่นติเอามาเป็นซ้อนกลาง นี่เด้อต้องเมยเก้งต้องใส่ซ้อนกลางเด้อสมมุติเมยเก้งสิเอาอันนี้เมยเก้งเอาตัวนี้ตักใส่หั่น
ใส่จานแล้วก็
บ่ให้
บ่ใส่แล้วตัวเองมาตักข้าวผัดแล้ว
<laughs>
มองเขาบ่มีช้อนกลาง
บ่มี
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
ต้องใส่ซ้อนกลางเด้อคือตักใส่จานเด้อเมยเก้งเด้อเมยเจ๊ยเข้าใจป่ะ
เนี่ยเอาอันนี้ก็ได้อะ
ตักใส่จานแล้วเขาจะเอามากินเอาของเฮากินน่ะคือใส่ซ้อนนี้ตัก
ไม่เกี้ยงง
เมยเจ๊งง <laughs> เอาลองเบิ่งดูไอ้สิเอาถ้วยมาเอาจานมา
<laughs> ไม่เกี้ยงง
ตักนี่ใส่ เอาตัวนี้ตักใส่เด้อห้ามเอาตัวนี้ แบบนั้นแหละ นั่นแหละกินร้อนใช้ซ้อนกลาง
<laughs> ห่างไกลโควิด
<laughs> ห่างไกลโควิด
โควิดบ่มีแล้ว
โควิดผมมีแล้วเมื่อแล้วโควิด <laughs> นี่ไง
กินเย็นเดี๋ยวไปหนึ่ง
เอาเลยลงมือเลย เอาแม่เจ้ากินแม่ไอ้เจ้ากิน
ได้เลย
หากินเลยเจ้าหิวข้าวเด้ บอกเพิ่นบ่หิวแล้วเพิ่นกินมาแล้ว <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เกิน
พ่อมาคืออะไรเลย
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบอกเพิ่นจะ
สองข้ามเล็ก
กลับบ้านแล้วบัดนี้กลับไปพาพี่เพิ่นไปเบิ่งพี่บุญพีตาโขนพี่น้อง
จำมันไปให้เอ่ย
แล้วก็ปลาตัวนี้นี่ปลาหนึ่งบางนาวบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยมันกินบ่หมดอิ่ม ขอบมุกขอบใจขอบคุณหลายๆได้เด้อ
ครับ
<laughs> อยู่ดีมีแห้งไปน้องฟาร์มได้แล้วถ้วยหนึงอันนี้เอากลับบ้านเลยนี่ขอ
คนจมแม่น น้องฟาร์มแต่คนที่ได้แล้วแม่นไม่กิ้ง
<laughs> ให้น้องไมเก้กับน้องไมเจี๊ยไปปั่นกันคนละครึ่งตัวพี่น้อง คนละครึ่งตัว
เดี๋ยวได้เงินไปตึงเนาะ
นี่เลยอาหารที่เราสั่งไปหมดไป 520,000 กีบพี่น้อง
เป็นเงินไทยกี่บาท
ตีเป็นเงินไทยประมาณ ประมาณ800กว่าบาท
อันนี้ทอน
อันนี้เงินทอน เงินทอน 100,000 กับ 10,000 กีบ
เออ
<laughs> 110,000 กีบเงินทอน
เอาไปใช้ จ่ายค่าดัน
โดย
ก็น่าไหม
โอเค ไป
ไอ้เพิ่นเมื่อกี้ทางมาจุดสนีคือว่าเขากินแล้วเขาสุดนั้นคือว่ายังใจบ่ได้เขาสุดนั้น
อิ่มแล้วบ่ ส่วนนั้นจ่ายไปจักแสน 700,000หรือ 800,000
แสนกว่าเกือบ
เจ็ดแสนกว่า
700,000 รอบนั้น
แปด
ส่วนนี้คือว่ากินหลายกว่าบะ
เพื่อนนั้นทำมาไล่คน
<laughs> แต่นั้นมาหลายคนได้เอาน้องนุ่งมาสิประมาณ ในกิ้งโลกิ้งซานกิ้ง
เออคิดไรหัวปะ
สองสี่ โอ้เมื่อนั้นมา8-9 คน
เออ
เมื่อนั้น8 คนเนาะ
นางเขากิ้งประมาณไว้กับน้องไว้กันสี่คนไม่เจี๊ยเข้ากับหกคนเนี่ยไอ้เพิ่นกับ
แม่นแม่น8 คนมารอบนะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจ่ายหลายแต่ว่าบ่อิ่มคือรอบนี้เพิ่นบอก <laughs> รอบนี้อ่านจ่ายน้อยแต่ว่าอิ่มเพิ่นบอก รอบนี้เฮามาน้อยเด้
มันคือว่าใจได้นะเดี๋ยว
คือว่าได้หลายบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมา บัดนี้ก็บ่าวเพิ่นกับน้องไหมเจี๊ยกับสาวฟาร์มกับเมยกิ้งกับ น้าเอ๋ยยังบ่ฮู้ชื่อ
ครับ
อันเจ้าชื่อหยังอะ
คือพัน
พันเนาะ
เออพันกับคล้ายๆกันกับเพื่อนนั่นแหละ
<laughs> มากับพี่พันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไอ้พันนั่นเอง มาตลาดบัดนี้ มาเดินตลาด ตลาดเมืองไชยบุรี อันนี้เป็นตลาดใหญ่ที่สุดในเมืองในจังหวัดนั่นแหละ
อ๋อในแขวงนี้เลย
ในแขวงนี้เลย
ที่นี่เขาเรียกว่าแขวงบอก
แขวง
เออถ้าที่เราเขาเรียกว่าจังหวัดเนาะ
แม่นแม่น เมืองคืออำเภอ
อ๋อเมืองคืออำเภอ
อาทอนให้เราทอนให้26,000
ก็ยามให้6,000 2,000
เอาเงินทอน ไอ้ขอบใจเด้อแรงจริง เราเป็นเผ่าอิวเมียนเนี่ยไป
อ๋อ
ไปขอบใจเด้อไป เมื่อละ เมื่อเท่านี้แหละ ได้มาแล้วขนมแจกน้องๆน้องๆเด็กน้อยเผ่าม้งเนาะพี่น้องเนาะอายเพิ่น อายพันธุ์เพิ่นเป็นคน โอ้ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยเนาะ อย่าลืมขอบใจเพิ่นเด้อบัตรฮอตบัตรอันมือสีเมื่อ ขอบใจเพิ่นเด้อ มาสิเมื่อพุ่นละ โอเคเนาะพี่น้องจากนั้นบ่าวเพิ่นก็พาอายเพิ่นมาเที่ยว งานบุญประจำปีผีตาโขนเนาะพี่น้องเนาะงาน บุญผีตาโขนนั่นเอง ระวังรถเด้อ ระวังรถ ระวังรถ
ระวังรถระวังรถ ดูซ้าย
ไปได้ นี่ทางเข้าวัด งานบุญผีตาโขนพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่ายิ่งสียิ่งใหญ่อลังการส่ำใดบ่าวเพิ่นเห็นในรูปในคลิปเนาะ บ่าวเพิ่นเห็น เพิ่นเอาลงอัปเดตลง เพจพี่น้องบ่าวเพิ่นเห็นโอ้อลังการขนาดนี้คนหลายคนหลายหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งกับตาก่อนว่าสิหลายแท้บ่ ม่วนปีนี้เขาเจ้าบอกว่าปีนี้นี่ม่วนกว่าทุกๆปีเนาะ โอ้เสียงเพลง <laughs> สาฟ้าเม็ดแล้ว เสียงเพลงมาแล้ว ระวังรถทางหลัง ถนนแคบพี่น้อง ถนนแคบถนนหมู่บ้าน ไชยบุรีปากลาย โอ้โห คนไปไล่ไปไล่มาพี่น้องเอ้ยเด้อ โอ้บรรยากาศคึกคืนคึกเครงขนาดเลยพี่น้อง
ไม่เสียเจ็บ
เจ็บเอิกเจ็บกระเพาะ เป็นหยัง แพ้อาหาร
เจ็บกระเพาะก็ยังอ่ะกินเป๊ปซี่ไล่
แพ้อาหาร โอ้กินเป๊ปซี่หลายแล้วเจ็บกระเพาะ น้องไม่เจี๊ย แล้วมันเคยเป็นบ่หรือว่าหากเป็น เคยเป็นแล้วแล้วมันก็เศร้าเป็นบ่ บ่กินยาบ่บ่เอายาบ่ เออ โอ้มักถั่วแห่นี่ บ่ได้กินบ่ได้เห็นโดนแล้วมักถั่วแห่ นี่เลย เอาไปกินกับเมี่ยงพี่น้องเอ้ยตำเมี่ยง หัวข่าหัวสีไข่มะขามเปียก แล้วก็ใบมะถั่ว สุดยอดเลยล่ะนี่มะถั่วแห่นี่ ตัวกลมเลยไม่เก่ง กลมรุดๆเลย ก็แต่ละบ้านแต่ละหลังเพิ่นก็จะกินเหล้ากินเบียร์พี่น้องเอ้ย กินเฮือนไผเฮือนลาวเปิดเพลงไผเปิดเพลงมัน <laughs> แยกบอกเลยจักสิฟังกับเพลงเฮือนหลังใดดี
อยากได้คน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาเพิ่นอยู่ที่งานบุญผีตาโขนแล้วพี่น้อง บอกเพิ่นมาเบิ่งปอคือสิม่วนแท้
โอ้
โอ้โห
คนเยอะมาก
เข้าไปไปเบิร์นเบียดเข้าไป
เข้าไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้คนไล่คน
เบียดเบียดเข้าไปลองเบิ่ง
ลงไปเข้าไป
ลงไปลง
โอ้โหคนหลายขนาดเลย
พ่อกินลาบป่าอยู่
ปาติโทคนขึ้นมาหลายแท้เนาะ ยิ่งใหญ่อลังการดีเลยพี่น้องเอ้ยงานปีนี้ถือว่าสุดยอดดีเลยนะ
ระวังกระเป๋า
<laughs>
<laughs> กระเป๋าจะร่วงได้
ก็เพิ่นแห่แล้วแห่ผีตาโขนเข้าไปในวัดแล้ว
อ๋อ
เข้ามาบ่ทัน
นี่
นี่มาถ่ายรูปอยู่นี่นี่ มาถ่ายรูปอยู่นี่ มันใส่ในกระเป๋าไว้ไหม โอ้โห หน้าแล่หน้าดำไป โอ้ม่วนเด้ ม่วนนับเนาะ
น้องคนเราให้แหละบ่ไหวแล้ว
บ่เพิ่นมาบ่ทันพี่น้อง มาบ่ทันช่วงที่เขาเจ้ากำลังแห่ อันตาโขนพี่ตาโขนเนาะ ก็ มาพอดีเขาเจ้าว่าเฮ็ดแล้วพอดีเลย เอาผีตาโขนเข้าไปในอัน กุฏิในวัดนี้เลย ม่วนมีแต่กลุ่มวัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นหนุ่มสาวที่เพิ่นเต้นกันอยู่ เต้นน้ำมันผีตาโขนมีแต่วัยรุ่นเด้มีแต่คนยุคใหม่เนาะรุ่นใหม่ เป็นตัวแทนของ ผู้เฒ่าผู้แก่ไปเลยเนาะเด็กน้อยทางนี้วัยรุ่นแถวนี้ นี่เที่ยวชมงานพี่น้องมื้อนี้บ่าวเพิ่นต้อนรับFC พี่น้องมาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมาจากกรุงเทพได้เราอุตส่าห์มาเดินทางมาบักไกลๆ เพื่อที่จะมาเล่นมาเที่ยวมาเห็น วิถีชีวิตมาเห็นครอบครัวของน้องเมยกิ้งน้องไมเจียพี่น้องอยากมาเห็น บ่าวเพิ่นก็เลยพามาพี่น้อง <laughs>
มา
เอาเข้าไป
เออ ที่ตอนนั้นไม่ที่หัวจะ
ไชยบุรีก็สิมี แข่งเรือแข่งเรือยาวแล้วก็มีบุญผีตาโขน
มาฉันก็
แล้วก็มีบุญงานบุญช้างบุญช้างบุญประจำปี
โอ้ เด็กน้อยมักมาเล่นย้อนมีสไลเดอร์ นี่เลยอันข้อแห่แบบนี้เลยแหละเมื่อกี้นี่ค่ะเขามา
อ๋อมีช้างเอาฝ้ายได้เฮ็ด มีช้างแล้วก็มีม้า
ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะ
<laughs> ไปบัดนี้เลาะเบิ่งงานภายในงาน อันนั้นก็จะเป็นผีเอ้ยป่าช้า ป่าช้าจะอยู่ฝั่งนั้นแล้วเขาจะทำผีตาโขนเขาจะเอาไปทำในป่าช้าเนาะ
โอ
เอาไป้ทำในป่าช้าแล้วก็แห่ออกมา
เออ
เอาออกมาจากผีป่าช้า
ครับ
ข้างใน
โดย
นี่เลยภายในงานก็สิเป็นแบบนี้ โอ้มาแต่พูด มานี่ กับบ่ฮู้ว่าสิกินหยังมันอิ่มหมดแล้วเด้ กินอิ่มหมดแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว สี่ลูก10,000 กีบพี่น้องนี่
ก็เข้ามา
น้องไม้เจี๊ยกับน้องไม้เก่งสิยิงปืนแล้วบัดนี้ เอามึงดู <laughs>
เร็ว
โอ้ยตกใจหมด
พอแน่ๆเลย
แน่นหลายมันบ่ออกบ่
ไอ้ช่วยแก
ใส่เปิดลมมองใด
ไปเจ็บตัว แกเหรอ
เปิดลมมองใด
ยิงเลยจี
ว้าวแม่น่ะแม่ต้องซื้อของไก่พ่น
เปิดระบบ
ใส่ มันยิงเลยป่ะ ยิงเลย
กดเลยเล็งก่อน เล็ง
<laughs>
เล็งที่ขวด
โอ้โห
เฮ้ย
ได้อันเดียวเนาะเออโอ้แม่นแม่นว่าไม่เจี๊ยไม่เจี๊ยคือยิงแม่นแท้ แน่กะคักเด้อโอ้ <laughs> น้องไม่เจี๊ยเห็นแล้ว
ไม่ลงอ่ะ
แน่กะคักก่อน นี่โอ้ยบ่ตก
ลง
บ่ตกบ่ได้แต่ว่ามันล้มแล้ว บ่ได้เนาะ
หมดลูกแล้วได้2 ขวด
ได้สองขวดเนาะ
แต่ก๋วยเตี๋ยว เอาอีกก่อน
เออได้ดีได้อันนึงมาแหละ
เอา ลง2ได้1
พอแล้วบ่พอแล้วเนาะ ไป10 บาทเอ้ย10,000 กีบ <laughs>
จักบาท จ่าย
โอ้ม่วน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  ม่วนหลายม่วนหลาย ผีตาโขน <laughs> เฮ็ดได้มาฟาร์มเจ้ากะ โอ้มีคนอยู่ข้างใน โอ้โห ผีตาโขนมาแล้วผีตาโขนมาแล้ว โอ้ม่วนม่วนม่วน ส่วนหลายก็จะมีแต่วัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่วัยรุ่นหนุ่มสาว เดี๋ยวให้คนไหลไปบางๆก็จังเมื่อ หาโอกาสเมื่อคนมันยังไหลอยู่มันไปบ่ได้ ไปบ่ได้เลย เพิ่นยังแห่อยู่ ส่วนหลายก็สิมีแต่วัยรุ่นไปไปบัดนี้ ไป <laughs> โอเคพี่น้องเพื่อน พาน้องๆกลับก่อนบัดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศน้อยหนึง เบิ่งบรรยากาศบุญผีตาโขนพี่น้องเอ้ย โอ้โห บ่ซื้อแนวมาฝาก
อะไรอ่ะ
โอ้ทางนี้เป็นวงไฮโล ทางนั้นเอาอย่างอีกแล้ว โอเคเนาะพี่น้องนะบ่าวเพิ่นก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไว้ บ่มื้อนี้บ่าวเพิ่นก็พาน้องไมเจียพาน้องไมกิ้งแล้วก็น้องฟาร์มมาต้อนรับFC อ้ายอันพันพี่พันเนาะพี่น้องเนาะมาจากฝั่งไทยมาจากกรุงเทพเราเดินทางมาไกลเด้นี่ เดินทางมาตั้งไกลพี่น้องเพื่อที่จะมาเล่นมาเที่ยวมาเบิ่งวิถีชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของบ้านบ่าวเพิ่น แล้วก็อยากมาเบิ่งครอบครัวของน้องเหมยกิ้งว่าเป็นอะไรมาแนวใดเนาะเดี๋ยวมื้อบ่าวเพิ่นจะพา อ้ายเพิ่นเข้าไปเล่นในหมู่บ้านของบ่าวเพิ่น โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่าวเพิ่นเอาบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆมาต้อนมาฝากพี่น้องเอ้ยภายในงานกิจกรรมของหมู่บ้านวัด เมืองแขวงของบ่าวเพิ่นอยู่นี่แหละก็บ่ไกลปานใดห่างประมาณ7กิโลบ่าวเพิ่นต้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีน้องฟ้าสบายดี สบายดีเมยเก้งใน ไมเจี๊ยสบายดี สบายดีแล้วเจอกันนะพี่น้องบ๊ายบาย
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน